เราน่าจะกลับมาตอนกลางคืนนะเชฟเป้
ฮ่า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 
Can't do it on my own.
เอ้ยฉันทำด้วยตัว เดียวไม่ได้
There's so much blood.
เลือดเยอะมาก
Dear God, is this one of the guests?
พระเจ้าผู้หญิงเหรอ นี่มันคือแขกเหรอฉันไม่รู้อะ
I don't know. Go get someone.
ไปหาใครมาก็ได้เขากำลัง
They'll bleed to death.
Press on the wound.
จะเลือดออกจนตายอยู่แล้ว
I'll get help.
กดแผลไว้เดี๋ยวก็ช่วย
The janitor is upstairs. Room two oh seven.
เจเนอร์ อยู่ข้างบนห้องสองศูนย์ เจ็ด
Where are you?
อยู่ไหนเนี่ย
Who is this?
นี่ใครครับ
Easy. Don't try to get up.
ใจเย็นอย่าพยายามลุกเลย
Lord,
โอ้เว้ย เฮ้ย
no one will ever talk me into a mountain trip again.
ไม่มีใครมาคุยมาเที่ยวมัน
There he is.
นี่ไง เขา
Looks like that missing fellow.
เหมือนคนที่หายไปเลย
The detective showed guests his daguerreotype.
นี่ที่อ๋อเราเห็นผีเหรอ
Detective!
นักสืบเหรอ
That nosy fop Walter Gilman?
ไอ้ที่พูดมาน่ะนะ
Holy Mother of God!
โอ้พระเจ้า
I have to telegraph the sheriff.
เธอต้องติดต่อ เชอริฟแล้ว
This man needs a doctor.
ไม่คนที่ต้องการหมอ
Uh, I've seen wounds like this.
ฉัน เห็นแผลแบบนี้มาก่อน
It's only a matter of minutes.
มันเบได้แค่นาทีเท่านั้นแหละโทษทีนะหนู
These voices.
เสียงพวกนี้
There are so many of them.
เยอะเหลือเกิน
Wait, wait. I, I think I've heard this conversation before.
เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนฉันได้เคยได้ยินคำพูดแบบนี้มาก่อนคนพวก
Those
นี้
people, they said that a certain detective, Walter Gilman, looked for the judge.
เกี่ยว กับนักนักสืบ
If he was interested in missing people from the area, he might know something about my father's disappearance as well.
พอเขาสนใจ กับคนที่หายไป เขาจะรู้เกี่ยวกับสิ่งที่พ่อ ผมหายไปก็ได้
Maybe at the reception desk I can find out his room number.
บางที ถ้าเกิดไปทางตรง reception desk อ่าตรงโต๊ะ reception นะครับอาจจะเจออะไร โอ้โห เชี่ย โอเคเราจะไม่กลัวเราก็ต้องไม่กลัวอยู่มา กุญแจ ครับ
It was the janitor who usually kept the reception keys in room two oh seven.
คนดูแลน่าจะเก็บกุญแจ ไว้ ในห้องสองศูนย์เจ็ดโอเคครับห้องสองศูนย์เจ็ดสอง นายโกรธอะไรวะ นายโกรธอะไรนายพักมันทำไม ตึ้มผลักใส่มันขึ้นไม่ได้โอเคสองศูนย์เจ็ดอยู่ชั้นล่างเหรอโอเค จุดเทียนเลย เขาบอกว่า
อืม
ห่อเหี้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเราอยากจะ เผชิญกับความมืดเนี่ยเราต้องเป็นหนึ่งเดียวกับความมืดครับทุกคน ฉะนั้นเราจะ ปิดไฟแม่งเลย แล้วทุกคนก็จะมองไม่เห็นอะไรอะแห่ไม่ได้ดีงั้นอะห้องนี้ไม่มีอะไรครับตาดามีคนโผล่มาโอเคไม่มี ตาดามีคนโผล่มา ตึ้มไม่มี อ่ะมาอีกแล้วผมลืมอ่ะผมลืมวิธีเล่นมันอ่ะ โอเคนี่ขนาดบอกลืมมาเนี่ย ตาดาสวัสดีครับ ไม่มีอะไรเลย นี่ไงอะไรเอ่ย อะไรอ่ะ เป็น พิริตี้ ล้ำเหรอล้ำของพิริตี้ของพ่อผมมีคนเรียกมันว่าทองปลอม แต่มันเป็นของที่ considerable wear ไม่รู้มันแปลว่าอะไรเหมือนกันจากครอบครัวอะไรไม่รู้ครับ โยนไป มีของที่เก็บไม่ได้ โดนเพราะว่าโดนหลอกเว้ยตรงเนี้ย
แล้วเสียงอะไรมันฮู้แฮ่ ๆ
นั่นเป็นคำถามที่เราต้องถามกันในวันนี้นี่เราหนังสือไปด้วยดีกว่าคือไม่ว่าใครจะมาเนี่ยเราก็จะบอกว่า จงใช้ความรู้ของคุณสู้มันนะครับ ไม่มีอะไร ชั้นหนึ่งก็ไม่มีอะไรครับ ข้างนอกฝนตก
ได้กุญแจอีกแล้ว
โอ้ ประตูติด ตาดาฮัลโหล
เฮ้
อู้ขนลุกเลย
ย
ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว กูว่าต้องต้องมีประตูสักอันหนึ่งที่เปิดไปแล้วเจอเจอแบบหน้าโผล่มาอะไรเงี้ยพัม โอ้นี่แพลนเหรอ นี่ไงเราอยู่ตรงนี้ครับหนึ่งหนึ่งสามสองศูนย์เจ็ดอยู่ไหนอะ ชั้นสองดิ ใช่ผมจะอยู่ชั้นสอง โอ้ห้องนี้เข้าได้
อาเปิดได้
โว้ย
อุ๊ย
สะดุ้งเลย
<chuckles>
อ่า ถูกทิ้งจากหนึ่งในแขกนะครับ อ่านได้ด้วยลูกหนึ่งแปดเจ็ดแปดแปดหนึ่งเจ็ดโทษโทษโทษไม่มีอะไรที่เป็นความลับแล้วก็ไม่ควรจะรู้อะไรไม่รู้ครับ ผมแบบบางทีคำศัพท์เขามันสวยงามจนผมแปลไม่ออกมีอะไรให้ผมเปล่า thank you หมดละ ลิจ้ะ หน้าต่างเปิดไม่ได้หรอก ทำไมรู้สึกเหมือนเราติดอยู่ในมิติแบบมิติอะไรบางอย่างที่มัน ที่แบบเราหนีออกไปไหนไม่ได้คุณเข้าใจผมไหม เหมือนกับแบบว่า
ว่ามันก็ย้อนอดีตไง ความทรงจำมันค่อย ๆ คืนมา
เออแต่อดีตอะไรทำแบบนี้ได้ปะ สวัสดีจ้ะ
สมจริง
อู้ ลุงเดินไปนู่นแล้วฉะนั้นเราจะอ้อมมาทางนี้ก่อนเผื่อเราเจอของนะครับ น่ะ โคตรฟาร์มอ่ะ เรามีปืนไม่ใช่เหรอดำไหนปืนมึงวะปืนมึงไปไหนละ สวัสดี
บันไดปีนได้หรือเปล่า?
มึงก็ต้องทักตลอดแล้วเพราะว่ารอบรอบนั้นเป็นรอบเดียวที่เข็ดเลยไอ้เหี้ยไม่ได้หาทั้งบ้านยกเว้นลืมปีนบันไดตรงนั้นอะ ลุงครับ ลุงครับผม หาห้องสองศูนย์เจ็ดอยู่ครับลุง ลุงพอจะบอกผมได้ไหมว่าห้องสองศูนย์เจ็ดอยู่ตรงไหนอ่ะ ลุงครับ
God,
โอ้ย
who is this?
ใครกันเนี่ย
What is he doing here?
เขามาทำอะไรกันนะ มึงไปถามเขาทำไมวะ เดินไปถามเองเลย นี่ไงเราอยู่นี่ครับเนี่ยห้องสองเจ็ดสองสองสองศูนย์เจ็ด ห้องสองศูนย์เจ็ดโคตรใหญ่ดูดิรู้จักแบบสามห้องอ่ะโอเคอยู่ตรงนั่งข้างเราเลยครับฉะนั้น
รวมกันเป็นห้องเดียวหรือว่า
น่าจะรวมเป็นห้องเดียว
อืมสาม
ตัวนี้มี
ห้องรวมเป็น หนึ่ง
เข้าได้ โอ้ ไฟ
ว้าว ดู Elegant สุด ๆ เลย
ที่นี่น่าจะเป็นบ้านของคุณยอนะครับ เนี่ยดูดิห้องแบบห้องยอเลยเหมาะมากสำหรับสปายที่จะมา
หือ
เชี่ยปีเตอร์พาร์เกอร์ จดหมายจากแขกนะครับฉันเรียกอะไรคืนจากอะไรพวกนี้ไม่ได้เลย ทำไมทำไมฉันต้องอ่ารบกวนแขกด้วย โคตรยาวผมจะแปลให้อ่ะแปลแปลเป็นแบบ Google ให้ละคุณผู้ชมไป อ่า พอดเอานะ โอเค ถ้าอยากอ่านนะครับพอดเอา โอ้ นี่ห้องสองศูนย์เจ็ดห้องนี้เลยครับ ที่เดี๋ยวไปไม่ได้แล้วแม่งตัน อะไรในห้องนะวะ เหมือนมีดเหมือนอะไรสักอย่าง เข้าไปได้โอเค น่าต้องเข้าห้องนี้ก่อน อ้าวมันบอกล็อกไม่ใช่เหรอทำไมกูกดเข้าไปได้
Damn, there's a chain.
มันมีโซ่อะเออ อุ้ย
เฮ้ย
หายใจไหมล่ะอดัมเจอหน้าโผล่มางั้นอะ
This looks
ไอร์แลนด์ ลึ
ดูคมๆนะ
Maybe I could use it to cut through the chain.
อาจได้ใช้เพื่อตัดโซ่ได้มึงเปลี่ยน โอเค คือ เขาชวนเราละ
เอาเก้าอี้ออกก่อนไหมพี่
ฮะ เฮ้ยเมื่อกี้มัน ล็อกละ เมื่อกี้มันมันเปิดประตูใช่ไหมเข้ามาปุ๊บแม่งล็อกเลย โคตรหาเปิดตู้มาเจอคนปะเนี่ยเจอสมิงโก้ดักอยู่ ไม่มี มันต้องมีอะไรหลอกกูได้มากกว่านี้วะตรงหน้าต่างนั้นอะไรเงี้ย มีสักกี่ที่
มุกซ้ำเขาไม่เล่นหรอกมั้ง
ไม่รู้ใครมันจะไป
หน้าต่างแม่งตอก ตอกไม้ปิดไว้ด้วย
อ้าวไปไม่ได้นี่ไงลงชั้นล่างเหรอ ตัวนี้มีเหมือนรูข้างล่างข้างล่าง โอ้
อุ๊ย โอ้สวัสดีครับ
โหเจ๊ โอ้ เจ๊เป็นใครวะ อะไรกัน อะ
What was that?
อะไรกัน
Where did it try to drag me?
มันจะพาฉันไปไหน
To hell, maybe?
นรกเหรอบางที
What have I gotten into?
เห็นเลยฉันทำอะไรอยู่เนี่ย ใครคำรามต้นตีอะไรวะ ขอให้มันเป็นผีตามเรื่องเรื่อยๆนะกูไม่อยากแบบว่าผมไม่อยากเล่นแบบแนวกดดันอะไม่ชอบแนวแบบว่าที่ต้องหลบซ่อนๆอะไรเงี้ยแบบเอาลาดอะผมแม่งโคตรเกลียดเลย แต่เอาลาดภาคใหม่มันไม่น่ากลัวไงถ้าเทียบกับแบบ ภาคแรกๆอะ
อ้าว โหลดด้วย
ฮะ
เอากันอะไร หือ เสียงเคาะกระจก
ไม่รู้ไอ้เหี้ย ถ้ากูทำอะไร
มีเก้าอี้ค้ำประตูไว้อยู่
อืม ไม่ใช่เก้าอี้ด้วย
มันกล่องนี่หว่า ไม่ใช่เก้าอี้
นี่ตู้ ประตูนี่เหรอหรือตู้นี้ ไม่ไม่มีอะไรเลย ออกก็ไม่ได้ฮะแล้วผมให้ผมทำอะไรวะ
ฮะขึ้นข้างบน
อ๋อ
<chuckles> ไอ้เหี้ย
แม่งกูก็ว่าให้กูล้มทำไมแบบกันอะไรวะอ๋อไม่ใช่ใช่ไหมให้ขึ้นข้างบน
What the hell is this?
นี่มันอะไรเนี่ย
Looks like
เหมือนมีการแบบ
a slaughter.
การฆ่ากันเยอะมาก
Good God.
แมกกาซีน จากโรงพยาบาล
Something's wrong here. I'd better grab that tool and get out of here.
เก็บไอ้นั่นแล้วออกไปกันดีกว่าโอ้โห เลือดซาด โฮ ลีชิต
Cut through the chain in the janitor's room.
มีแล้วทีนี้ก็ตัดโซ่ได้แล้วครับ โอ้ย เราต้องเจอผีเจอีกปะผมว่าเราต้องเจอเจอีกแน่เลย นี่ ตาดา เจ๊ไปไหนแล้ววะเจ๊ผีผู้หญิงเมื่อกี้นี้ ผมว่าเขาน่าจะอยากคุยกับเราดูจากการที่มาดึงเราไปห้องข้างล่างแล้ว แบบเฮ้ยทางนี้ต่างหากที่ถูกต้องอะอะไรเงี้ย ผมว่าต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆน่า
Poor soul.
วิญญาณน่าสงสาร
He spent most of his life here, and after death, he's still the inn's janitor.
เขาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่จนกระทั่งเขาตาย โหเขาตายที่โต๊ะทำงานเลยเหรอช่างเป็นผู้ชายที่
And the guests,
ทำงานหนัก เหลือจริง
from what I can see, are sure to cause
นี่คือเขาเรียกว่าทำงานจนตายของแท้นะอันเนี้ย เติมน้ำมันก่อน มาครับไหนเอ่ย สวัสดีจ้ะ เป็นเอ่อโน้ตของเขานะครับ มิสเตอร์เจคอบนะครับบอกฉันตลอดเลยให้เลิกดื่มเหล้าได้แล้วเขาบอกว่าเขาให้ทำ he say that ที่ฉันเห็นน่ะ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องจริงฉันดื่มเพราะว่าฉันกลัวบางอย่างมันอยู่ในป่านั่นฉันได้ยินเสียงเหมือนไม่ใช่มนุษย์ตะโกนออกมาจากต้นไม้ด้วยซ้ำออกมาจากถ้ำ เห็นรอยรอยเล็บมัน เจ๊เขาบอกว่าใจเย็นๆมึงเมานะ ทำให้แขกกลัวหมดแล้วเนี่ย แล้วฉันจะกลัวอะไรเล่า ทุกๆคนหลายคนหายไปในป่าแล้วไม่เคยกลับมาเลยโอ้พระเจ้าฉันได้ยินมันหอนอีกแล้ว อะไรวะคือเหมือนได้ยิน
หมีหรือเปล่า
ผีอะไรมันหอนได้ปะ
หมี หมี หมี
แล้วต้องทำอะไรเนี่ย
หมีหรือแบบ
หยิบ
หมาป่านะ
โอ้
เว้ย สวัสดีครับ แง
อ๋อเอากุญ่ แจอยู่นี่เอง นี่หนึ่งศูนย์หกครับ
ฮะ
เอา เชนเดเลียตก ไปชั้นหนึ่งโอเค คุณต้องจน โอเค เป็นไหนๆว่าเจ๊ไม่ให้ไปเอ่อ แล้วผมจะไปไหนอะปีนออกหน้าต่างเหรอ
<chuckles>
อู้
มันบังคับเราไปอีกฝั่งพี่
เช็ด ล่วงแน่เลย น่า อืม ไปไม่ได้อ่ะแม่งบล็อกทุกทางกูเลย นี่ก็ไปไม่ได้ ไม้กุญแจ อันนี้เปิดฝั่งระเบียงวิงเอ โอ้
โอ้ยโอ้ย
หัวจอบอลโชว์จอเรานะ
Is this a ghost?
ขนลุกเลย
Or did
นี่ผีแล้วเนี่ย
completely lose my
จะเสียสติแบบเต็มที่ไปแล้วเหรอ เชี่ย เอาจริงอดัมถ้ามึงเห็นขนาดนี้กูว่ามึงก็น่าจะเสียแล้วล่ะ อย่าเข้าไปนะ ดูเหมือนว่าเอ่อ janitor hat เหมือนมีปัญหาหลักนะเกี่ยวกับแขนของเขาทำไมมันคุ้นๆวะ ไอเวนนั่นมันพยายามระเบิดฉัน เฮ้ย อะไรอะ โค้ดเหรอ Z V W E P เราไม่มีเครื่องถอดรหัสด้วยดิ หักลงไปเลย ฮึบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ที่น่ากลัวกว่าเจ๊คือตะเกียงกูนี่แหละเมื่อกี้เอ่อเราต้องไปนี่ครับห้องหนึ่งศูนย์หก วิง B นะครับปีก B ห้องหนึ่งศูนย์หก ว่าแต่ไอ้วิง B นี่อยู่ไหนวะ หนึ่งศูนย์หกอ๋อหน้ากูเลยโอเค นี่ครับห้องนี้ โลจ้า ไม่มีอะไรเลยฮะ คือพยายามจะ เก็บของให้ได้เยอะที่สุดนะแต่ ใจหนึ่งก็อยากจะพุ่งๆไปให้มันถึงเป้าหมายนี่มันมีอะไรบ้าง เข้าไม่ได้ เปิดไม่ได้ไม่เปิดได้เปิดไม่มีอะไร อืม นี่ เก็บ อ่าโอเค เก็บได้ไอ้นี่มันหยิบไปเฉยไม่ได้เก็บโหลเจอสไปเดอร์แมนอีกปะเนี่ย ฮาเบิร์กครับห้อง เอ็ม ดี เราไม่รู้เจอข้างหลังนี่ พ่อฉัน โหยาวอ่ะ โหโห ไม่มีผู้ชายคนอื่นนะ อ๋อก่อนอุบัติเหตุของฉัน น่าจะเป็นตั๋วของพ่อเขาแน่เลย นะครับ โดนเปล่าไม่โดน อืม ไม่มีว่ะไม่มีอะไรเลยครับ ได้มารู้ความลับเพิ่มเฉย วู้
อืมกระโดดหลบไปหนึ่งที
โดนหลบเว้ยเอฟเฟกต์สไตล์ แล้วเราต้องไปไหนอ่ะเราได้กุญแจอะไรมาอีกอ่ะ ก็หนึ่งศูนย์หกนี่ หรือว่าเราไอ้นี่แล้วหมดแล้วเหรอ เราได้กุญแจไอ้นี่มาเว้ย กุญแจที่เราได้มาก็คือกุญแจ ไม่ใช่นี้กุญแจไม่ใช่นี้เอ่อกุญแจนี้นะครับเป็นกุญแจหนึ่งศูนย์หก และ B wing นะ และเราไม่สามารถลงมาจากฝั่งนี้ได้ด้วยเพราะว่าห้องฝั่งนี้แม่งปิด นะครับ แล้วเราจะไปยังไงเอ่อ หลงว่ะไอไอเซฟเปิดดิเฮีย
ได้เลย ๆ
สรุปคือมันอยู่หน้าประตูอะ
ใช่
ประตูไหนเนี่ยนะ
ไอ้ประตูที่มันล็อกแบบเป็นโซ่ ๆ อยู่พี่
ฮะ
อ่า พี่กดดูโน้ตของตัวเองดิ น่ะ Note with password น่ะพี่
ไอ้ซ่า
<chuckles>
น้องนั่นคือ พาร์ทคือ anger
คือ พี่เห็นไหม Note with password มันระบุตรงตัว
โอเค
เรานี่มันโง่ <chuckles>
เล่นกูจนง่วงเลย
เรานี่มันโง่
anger เออ นี่ไม่ใช่ anger เรียบร้อยเปิดมาเจอไปกับ ทำไมเข้ามาว่าเพลงเดือดเลย นี่ไง เรามาฝั่งนี้ได้แล้วครับ ผมจะเล่นต่อดีปะวะ มันนานแล้วอะเอาแค่นี้ดีกว่า ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ เอาจบแค่นี้เดี๋ยวดูว่าอาดัมเลยต้องออกไปเจอกับเจอีกหรือเปล่า อ่า part นี้สนุกมากเลย เจอกันใหม่ใน part หน้าผม เย้